ดีชาวมิถุนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม คุณได้อัศวินถือคทาส่วนเขาได้Hanged Man นะคะ กลับหัว วันนี้จะมีความก้าวหน้านะคะทั้งเรื่องงาน เรื่องการเงิน แล้วก็การเดินทางจะราบรื่นดีนะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ก็มีความก้าวหน้าเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น มีcommitment มากขึ้น หรือถ้าคุณเอ่อแต่งงานกันแล้วเนี่ยอาจจะหมายถึงการแก้ไขปัญหานะคะอ่าความสัมพันธ์ก็จะเดินหน้าได้ แฟนคุณนะคะเป็น Hanged Man ขึ้นมาแบบกลับหัวก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดี ก่อนหน้านี้จะมีเรื่องที่ทำให้เขาอึดอัดนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยแก้ไขได้แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวใด ๆนะคะ ความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นด้วย มีพลังงาน compromise ก็คือการตกลงปรงใจกันได้ การรอมชอมกัน give your relationship a chance อันนี้ตรงตัวนะคะ การกลับมาให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่ง คู่ไหนถึงแม้จะแยกกันไปแล้วก็สามารถกลับมาคืนดีกันได้นะคะ พลังงานช่วงนี้ดีนะ คนโสดสนิทอาจจะได้เจอคนที่รอคอยมานานนะคะ ยังไงลองเปิดโอกาสดูนะ